สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DayZ Namalsk Winter Project ตอนที่สองกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการหาอาหารจากบริเวณบ้านรอบๆโรงนาแห่งนี้นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะทำการอุ่นอาหารแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าอาหารในแผนที่ Namalsk หรือว่าที่เป็นหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถทานได้ทันทีนะครับ จะต้องทำการเอ่อให้ความร้อนให้มันหายแข็งก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอาหารกระป๋องนะ แล้วก็ส่วนของพวกสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสตรอเบอรี่กับน้ำผึ้งเนี่ยมันทำยังไงนะให้มันทานได้นะครับ เพราะว่าพอผมหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเอาไปใส่ที่ตะแกรงเหมือนกับอาหารกระป๋องไม่ได้นะ โอเคกินได้แล้ว โอ้อาหารกระป๋องนี้ได้แล้วครับ เก็บมาก่อนเลย เนี่ยมันใส่ไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันต้องยังไงนะ โอเค นี่ก็ได้ละ เดี๋ยวเรากินก่อนเลยนะ เพราะว่า ความหิวนี่มันน่ากลัวนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าถึงเราจะหาอาหารได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะหาที่ทำความร้อนได้เท่าไหร่นะอ๋ออันนี้คืออะไร ร้อนไป โอเค ร้อนไปอีก เดี๋ยวเราเปิดไว้เลย แล้วก็ร้อนมันหายร้อนลงสักนิดหนึ่งก่อน <laughs> ร้อนไปก็ไม่ได้ โอเค นี่ผมเพิ่งรู้นะ เป็นความรู้ใหม่เลย มีควันด้วยนะครับ ใหม่เลย อ๋อ แล้วเป่าให้มัน อ๋อ เป่าได้นะ โอเค เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะ เรามาจัดการ เอ่อ น้ำผึ้งนี้ก่อนว่ามันทำยังไงถึงจะกินได้ เอ๊ะอืม ผมใส่ไปในนี้เลย ผมไม่รู้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ โอเค อ้าว ไม่ใช่นี่วะ นึกว่ามันหายนะ เอ๊ะ มัน freezing ตอนแรกมัน frozen หรือเปล่า ใช่ปะ เอาผมเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คงยังไม่อยากให้ไฟดับใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหาฟืนมาเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวผมรับมีดที่มีอยู่กัน กว่าจะได้มีดมานี่มันก็ยากมากนะครับทุกคน ผมพอจะเข้าใจดีไซน์ของแผนที่นี้แล้ว คือถ้าอยากได้อาหารอ่ะจะต้องมาที่บ้านเรือนเท่านั้นนะมัน drop drop ดีกว่าแผนที่ดั้งเดิมอีกนะ แต่ถ้าอยากได้เป็นพวก ของใช้ที่เป็นพวกอาวุธเนี่ยต้องไปค่ายทหารนะ โอเคผมพอจะเข้าใจแผนที่นี้แล้ว ว่าตอนนี้เราซ่อมมีดก่อนนะครับมีดนี่การว่าสำคัญมากเลยนะผมว่า อืมกินได้แล้ว สุดยอดเลย อืมที่นี่ดูเหมือนเป็นเขตโกดังอะไรสักอย่างหรือเปล่า จริงๆผมเดินออกมาไม่ไกลนะจากที่เราย่าง อาหารกันเมื่อกี้ก็คือตรงนั้นเองนะหลังหลังอาคารเนี้ย เดินออกมาก็เจอที่นี่เลยนะ ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจด้วยสิว่ามันคือที่ไหน มันผมเห็นกระเป๋าหรือเปล่าหรือว่าอะไร เป็นกระเป๋าจริงๆด้วย กระเป๋าแบบเดียวกับที่ผมใส่อยู่นั่นแหละแต่ดูแล้วเหมือนสภาพจะดีกว่า เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเลยนะครับ ดีไซน์แผนที่ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ <laughs> มาใส่ sound effect ลงไปแบบนี้ด้วยนะ ตอนนี้เหมือนจะมืดแล้วด้วย น่ากลัวว่ะ ยัดเข้าก่อนเลย อุ้ย ฝนเหรอ หิมะด้วยฝนด้วยเหรอ เฮ้ยผมว่างานเริ่มหยาบแล้ว เดี๋ยวดูสถานการณ์สักพักหนึ่งนะ ผมไม่มีเชมไลท์ด้วยผมทิ้งไปแล้ว แย่แล้ว จะลง <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เอ้าผมสลบ อ๋อหรือว่ามันคือ เหมือนในเกม Stalker ปะ ที่ว่ามันจะมีฟ้าฟ้าผ่าอะไรเงี้ยฟ้าคำรามอะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่ในอาคารที่มิดชิดอะ ผมว่าใช่แน่เลยอ๋อผมไม่คิดว่าผมไม่คิดว่ามันจะมีคือผมรู้นะว่ามันคืออะไรแต่ผมผมไม่คิดว่ามันจะมีในนี้ <laughs> โอเคเข้าใจละ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเป็น เบสมาจากเกม Stalker อะครับ นี่ผมฟื้นหรือยังเนี่ย โอ้โหมองแล้วไม่เห็นเลย แย่ละ นี่ตาผมบอดแล้วนะ ตายละ มองแล้วไม่เห็นเลย ทุกคน ผมทำไง อ๋อ ผมหันหน้าเข้ากำแพง <laughs> ตลก เอ๊ะ นั่นใช่ใช่ไหม หมูใช่ไหม โอเค ขอแล้วกัน เพราะว่าช่องมันเหลือนะครับ ลูกซองกับหมูน่าจะได้อยู่นะ หมูนี่มันก็วิ่งไวนะในเกมเนี่ย แต่ว่าถ้าว่ากันตามตรงแล้วก็ยังพอที่จะไล่เขาทันอยู่นะ โอเค ขอโทษนะคุณหมู แล้วเองไม่โดนไอ้ฟ้าผ่าดิข้าโดนเหรอวะหมู เป็นไปได้ยังไงนะ โอเคครับ เดี๋ยวรอเข้าระยะจริงๆก่อนนะ ผมถึงจะยิงนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ลูกสลักนะครับ โอเค ใส่เลย โอเค ได้อยู่นะ โอเค ตัวเดียวก็พอแล้วครับ ไป รีบพลารีบไปเลย เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคน แล้วเมื่อกี้ผมก็เจอเสื้อตัวใหม่นะ ใน ในตรงอาคารนั้นนะ เปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้ละ อืม มันเป็นเหมือนค่ายทหารเหรอ อืม ผมก็ไม่แน่ใจนะ อืม ต่อให้ลูกยางก็กับซอมบี้ก็ยากนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกยางยิงซอมบี้ตายนะ มันเรียกตัวนั้นมาด้วยไหมหรือมาตัวเดียว โอเค ขอทีละตัวแล้วกันนะ พาโทฮูดเหรอ เป็นยังไง พาโทฮูด อ๋อ น่าจะใส่กับพวกเสื้อพาโทไหม แต่ texture มันดูยากมากเลยอะ แต่มันก็เท่ดีนะผมว่า ถ้าแบบ ถ้ามันออกมา texture ละเอียดละเอียดมันก็เท่นะผมว่า ว่ามัน high resolution ด้วยแฮะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย high resolution เหมือนกัน มันเท่นะ เฮ้ยผมชอบ <laughs> เปลี่ยนเลย แล้วไอ้ช่องสูทนี่มันเอาไว้ใส่อะไร เอาจริงๆ สูทเนี่ย อ่ะ กิลลี่สูทใส่ไม่ได้เหรอ <laughs> ว่าไหมทุกคน นะ คือตอนนี้ผมว่าพายุหิมะมันหนักเกินไปแล้วครับ ผมว่าผมจะต้องเข้าอาคารสักที่หนึ่งก่อนนะ ไม่งั้นผมสุขภาพผมลดอยู่ด้วยตอนนี้ น่าจะเป็นผลจากพายุหิมะตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ผมจำเป็นที่จะต้องเข้าอาคารเพื่อหลบหนาวแล้ว มันหนาวเกินไปนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมกำลังรับความหนาวเต็มๆนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งป่าหนาๆหน่อยที่จะช่วยบังนะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะตอนนี้ ข้างหน้า โอ้ my god ต้นไม้อีก สิ่งที่ผมต้องการคืออาคารอะ แต่ผมมองเห็นแต่ต้นไม้ว่ะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอยู่ตรงไหนเนี่ย และพายุหิมะนี่มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่ทันสังเกตเลย แต่คิดว่าน่าจะช่วงที่เรากำลังอยู่ตรงค่ายทหารนั่นแหละครับ เหมือนผมเจออาคารแล้ว เฮ้ยผมจะวิ่งไปเลยแล้วกัน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้แย่แน่ครับ โอเค ได้อยู่นะอาคารนี้ ไม่ใช่อาคารนี้นะ อาคารอีกอาคารหนึ่ง โอเค ทหาร โอ้ สุขภาพผมเหลืองละ โอเค ผมจะตัดไม้เข้าไปด้วยนะ โอเค เอาล่ะทุกคน ผมคิดว่าเราพร้อมที่จะออกเดินทางต่อแล้ว หลังจากที่เรา โอ้ เจ๋ง ไว้ยิงซอมบี้นะครับ ผมจะชอบชอบนะ เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ในเตาเลย แต่ว่าเราไม่มีลูกจุดสองสองไง ไม่เป็นไรนะ ได้อยู่นะครับ ดีกว่าไม่มีเอ้ย เอ้ย แม็ก พี วัน โอเค พี วัน เราได้ใช้แล้วนะครับ หมายความว่า ผมไม่ได้ชอบ พี วัน นะ แต่ไม่มีทางเลือกนะ มีแม็กพอดีนะครับ ลูกเก้าเราก็ไม่มีด้วย โอเค ขอบคุณมากสำหรับบ้านหลังนี้นะ ที่เป็นที่พักในยามที่เราลำบากนะ โอเค เราไปต่อดีกว่าครับ ตอนนี้เรายังขาดน้ำอยู่นะ อาหารเรามีเยอะมาก ก็ไม่เยอะมากหรอก แต่ว่าหลักๆคือขาดน้ำ แล้วก็พายุสงบลงแล้วนะครับ ทีนี้เราจะได้เดินไปถูกทิศถูกทางสักทีนะ โอเค ด้านหน้าของเราตรงนั้นเป็น เอ่อ เครนเหรอ มันคือทาง South West อืม เราคงไม่ว่ายน้ำข้ามไปหรอกนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องไปไหนนะ เอาว่า ตอนนี้ก็ขอเดินทางไปเรื่อยๆก่อนละกัน โอ้ ตะวันกำลังขึ้นพอดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดถูกใจ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็อาจจะมั่วๆนิดนึงนะ เพราะว่าไม่รู้แผนที่แล้วก็ไม่รู้ gameplay หลักๆของ เอ่อ mod แผนที่นี้นะครับ เอาเป็นว่าเจอกันวิดีโอตัวถัดไปนะครับ สวัสดีครับ